ค่ะมื้อนี้เราก็มาใส่บาตรกันเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาแห้งและปลาหวานนะคะมื้อนี้ เมื่อวานนี้สิเป็นกุนเชียงค่ะมื้อนี้สิเป็นปลาแห้งกับปลาหวานนะคะ มาใส่บาตรนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะสาธุบุญ ขอให้คุณแม่ FC มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อามาหนูก็ได้ใส่บาตรให้ ตลอดค่ะ ก็เดี๋ยวเรามารอใส่บาตรกันนะคะเด้อ ไหนเก้าอี้เขาล่ะ อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะนี่เหลือสองตัว จะบิ๊ก เดินอุยอายอุยอายเลยปะพระมาเลยปะไปใส่บาตรกันลูก ไปออกไป มา โอ้เบิ่งเหยียบก่อน เดี๋ยวพระมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาใส่บาตรนะ บ้านกันดีกว่า ไปออกไปออกไป ออกไปใส่บาตรมาเลยไหมออกมาพี่ มาเร็ว นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆนั่งลง บิ๊ก นั่งเฉยๆ บิ๊กนี่ไหม
ลูกน้องคนเดียวลูกน้องสมองคนเดียว เก็บเห็ดปวกเลย ฮะ
ฮะ
เอาไปเก็บเห็ดปวกเหรอ
เก็บที่ไหน
ฮะ
เห็ดปวก
บอกมันมีโอกไปเบิ่งเขาจนพาเบิ่งโนว่าเอาอยู่มันโออยู่ มันไม่ออกดอก
ด้วยกินบ่อยหลายไม่แซ่บเนื้อจาน
โอ้ หาว่า วันนี้มาครบนะคะ วันนี้มาครบค่ะ หกองค์คือเก่าค่ะ จะดื้อ บรรยากาศวันนี้น้ำค้างไม่ค่อยลงนะคะ เป็นบรรยากาศดี ตอนเช้าคนก็สิรอใส่บาตรหลายนะ ค่ะ วันนี้อากาศสดใสบ่มีหมอกนะคะ เป็นตาทำงานอยู่ดอก เมื่อได้หมอกหลายนี่เมื่อนั้นแล้ว โอ้ย แดดแฮง เบิ่งท้องฟ้า <coughs> ย้านแต่พายุหาแล้วนี่นะ <laughs> พายุมาแล้วสิ จะได้สิตกหรือบ่ตกก็บ่รู้เนาะ คันสิเกี่ยวข้าวแล้วอย่าตกเด้อ เนาะ อดเอา นะ เบิ่งเข้าไปในบ้านเนาะ ค่ะ <laughs> น้องเงาะใส่บาตร คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ